ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ คนละวัดกับวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ อันนั้นเป็นวัดหลวงพ่อโตนะครับ จะอยู่ ไม่ไกลกันครับ ถ้าเพื่อนๆมา วัดหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในก็เลยมา วัดบางพลีใหญ่กลางได้นะครับ อยู่ไม่ไกลกัน สำหรับใครจะ มาทางบางพลีก็ มากันได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ดูภายในวัดว่าสวยงามแค่ไหน แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัดพลีใหญ่กลางตั้งอยู่บริเวณคลองสำโรงฝั่งเหนือตำบลบางพลีใหญ่ห่างจากวัดบางพลีใหญ่เล็กน้อย สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. ก็ 2367 ชาวบ้านระแวกบางพลีเรียกว่าวัดกลาง คงเป็นเพราะตั้งอยู่ท่ามกลางระหว่างวัดบางพลีใหญ่ในกับวัดคงคาราม วัดยายหนูซึ่งเป็นวัดร้างไปแล้ว เดิมที ที่ตั้งวัดเป็นที่ดินของนายช้างหมื่นราชนะครับ โดยนายน้อยหมื่นราชพี่ชายเป็นผู้สร้างขึ้นและ ได้ขนานนามวัดว่าวัดน้อยปทุมคงคา เพราะได้ขุดสระปลูกบัวหลวงไว้ด้วย ต่อมาเปลี่ยนนามวัดใหม่ว่า วัดราชสัทธาธรรม และครั้งสุดท้ายเปลี่ยนเป็นวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยมิปรากฏแน่ชัดว่าเปลี่ยนในสมัยเจ้าอาวาสรูปใดนะครับ นี่ครับหน้าโบสถ์ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในโบสถ์นะครับ คิดว่า วัตถุมงคลน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ เพราะตรงนี้มีคนมา กราบขอพรกันเยอะเหมือนกันสำหรับท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปในโบสถ์ครับ วัดบางพลีใหญ่กลางเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบดีนะครับ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ยาวประมาณ53เมตร แล้วสร้างพระวิหารคลุมทีหลังนะครับความสูงของวิหารเท่าอาคาร4ชั้น ภายในองค์พระใหญ่พอที่จะแบ่งให้มีห้องปฏิบัติธรรม เสาและผนังมีภาพเขียน เรื่องราวของเทวดานรกสวรรค์คติธรรมจำนวนมากมายนะครับ กว่า100รูปนะครับเพื่อนๆและมีห้องหัวใจพระซึ่งประชาชนนิยมมาปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ห้องหัวใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆอยากเห็นวัตถุมงคลก็ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะพากราบ พระขอพรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมวัตถุมงคลว่ามี อะไรบ้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับผมจะ พาเพื่อนๆไป ห้องหัวใจพระนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดทองที่ห้องหัวใจพระนะครับนี่ครับ เดินตามมาเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ไปห้องหัวใจ นี่ครับทางขึ้นเขาก็จะมี รูปของเกจิอาจารย์ นี่ เป็นภาพวาดนะครับ ยังไม่ถึงนะครับอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาด อยู่รอบๆนะครับ เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงขึ้นไปอีกครับ ต้องบอกเพื่อนๆนะครับวัดนี้ผมก็เป็นครั้งแรกครับที่มา พอดีมา ไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็เลยมาอีกวัดนี้แหละครับนี่ครับหัวใจ พระนะครับมาปิดทองได้นะครับ เอาละครับอันนี้ก็จะพามาชมวัตถุมงคล นี่ครับ ชุด5องค์499นะครับ5องค์เป็นท้าวเวสสุวรรณจริงๆเพื่อนๆเป็นท้าวเวสสุวรรณ อย่างที่ผม คาดเดาไว้ <laughs> เป็นท้าวเวสสุวรรณแต่เป็นชุดเลยนะครับ5องค์5องค์499สวยสวย นี่ครับ รอยองค์ 499 นี่ก็ท้าวเวสนะครับรอยองค์ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณมหาโภคทรัพย์เนื้อนวโลหะ299เนื้อเงินนี้ 2,000 นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเนื้อเงินนี้ 2,000 ถ้าเป็นเนื้อนวะก็ไม่แพงนี่ นี่รอยองค์เนื้อชุบทอง399ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันครับสวยสวย ราคาจะสูงหน่อยก็ตรงเนื้อเงินนะครับ ถ้าพวกเนื้อนวะก็ไม่แพงมาก นี่ครับรมดำก็มีรมดำรมดำก็259ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนื้อทองแดงก็159แล้วเพื่อนๆ นี่เนื้อทองแดง น่าจะเป็นทองแดงรมดำนะ นี่ ก็จะมี นี่ 20แผ่นทองนี้20 บาท ก็เป็นพระผงก็มี นี่เท่าไหร่นี่159พระนอนนะครับพระนอน9นิ้ว นี่ครับ พระนอน9นิ้ว ราคาก็ 3,500 ก็มีนะ หลวงพ่อทองนี้ 3,500 นี่ครับ เป็นอยู่ในกล่องกำมะหยี่ก็มีเข็มกัดหลวงพ่อสุริยะ ราคา199หลวงพ่อสุริยะใหญ่นะครับ นี่นะครับวัตถุมงคลภายในวัดนะครับ นี่ 2,000 นะครับพระพุทธเจ้าน้อย พระพุทธเจ้าน้อยนี่ 2,000 นี่เป็น พระแก้วมรกต พระแก้วมรกตนี่ 500นะครับ5นิ้วก็500พระแก้วมรกต3นิ้วก็300นะครับสำหรับพระแก้วมรกต นี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับอยู่ ภายในวัดนะครับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะ ก็สวยนะครับสวย หลักๆก็คงเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนอน นี่ครับพระ หลวงพ่อสุริยะก็100นะเหรียญละ100นี่เป็นเหรียญนี้ก็เหรียญละ100เป็นแบบล็อกเก็ตก็มี ก็เหรียญละหลักร้อยแล้วครับเพื่อนๆ สวยอยู่นะครับ นี่ครับ สมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธ บพิตรนะครับ หรือ ชาวบ้านก็เรียกพระนอนนั่นแหละครับนี่ครับ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับยาวประมาณ53เมตร วิหารเขาจะมาสร้างทีหลังนะครับเพื่อนๆนี่ครับคำบูชานี่ เพื่อนๆถ้ามา กราบหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในก็อย่าลืมแวะมา วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับเพื่อนๆ เส้นทางการเดินทางก็ ไปชมคลิปนั้นได้นะครับสำหรับคลิปหลวงพ่อโตนะครับเพราะว่าวันนั้นจะเดินทางมาพร้อมกันนะครับแต่ผมจะมาลงคลิปนี้ ทีหลังนะครับเพื่อนๆ การเดินทางจากแยกบางนาใช้เส้นทางถนนบางนาตราดมุ่งหน้าไปทางจังหวัดชลบุรีถึงกิโลเมตรที่12นะครับให้กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางถนนบางพลีกิ่งแก้ว ประมาณ3กิโลเมตรนะครับให้เลี้ยวซ้ายถนนทางเข้าที่ว่าการอำเภอบางพลีไปประมาณ1กิโลเมตรนะครับจะถึงวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีรถส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาชมภายในวัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวยงามนะครับเขาจัดวัดได้สวยเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยนะเพื่อนๆ สะอาดสะอ้านไปหมดเลยเนี่ยครับ ถือว่าเป็นวัดที่น่ามาเที่ยวและมาทำบุญนะครับ เพราะเป็นวัดที่สวย จัดระเบียบได้ดีมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเข้าไปดูที่นี่ เป็นวัดที่สวยนะ ฝุ่นยังแทบไม่มีเลยเพื่อนๆ สะอาดมากเลย เขาดูแลดีเลย วันหยุดก็พาครอบครัวมาได้นะครับ มาเที่ยวทำบุญมาบูชาวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกนะครับเพื่อนๆ นี่ โอ้สวยงาม เนี่ยบริเวณวัดสวยมากเลยเพื่อนๆเขาก็ปลูก ต้นไม้ประดับ แล้วก็ไม้มงคลสวยงามนะครับ ศาลาพระอรหันต์นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาพระอรหันต์ นี่ครับก็จะมีชื่อบอก มีชื่อทุกรูปทุกองค์นะครับ ที่ตั้งอยู่นี่ครับ นี่เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป กราบนะ อยู่บนเรือนไทยนะครับ เวลาผมมาวัดผมจะชอบ ดูทุกที่ครับเพื่อนๆ นอกจากชมวัตถุมงคลแล้วผมก็จะ พาไปกราบ พระขอพรแล้วก็จะมาชม ความสวยงามภายในวัดนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ พระมหาเจดีย์พิสาร วุฒิกิจมงคลมหาชน บุชิตนะครับ วันนี้เขาไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ ทางนั้นจะพาเพื่อนๆขึ้นชมนะครับ วันนี้เขาปิดอยู่ เดี๋ยวมีโอกาสมาอีกก็จะขึ้นพาชมนะครับ แต่วันนี้เขาไม่เปิดเป็นทางการนะครับเพื่อนๆ ผมก็แอบมาแง้มๆหน่อย วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งกลิ้งๆไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคน รวยๆเฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม